ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้ก็จะเอาประเภทพระสมเด็จนะครับ มาเปิดแบ่งปันทุกท่านนะครับ ถ้าท่านชอบองค์ไหนนะครับก็ ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ครับนี่ฮะองค์แรกนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพข้าวใบนะครับ นี่ฮะเนื้อฟักทองเลยนะครับองค์นี้นะครับเก่านะครับนี่ฮะ ด้านหลังพระแม่ธรณีมวยผมนะครับ นี่ฮะองค์นี้ก็เก็บไว้เก่านานแล้วนะครับนี่ฮะ เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมอย่างนี้นะครับ นี่ สวยงามนะครับองค์นี้มีความเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ ใบโพ ก้านใบโพติดชัดเจนนะครับ นี่ ปกโพ9ใบนะครับร่มเย็นนะครับเอาเข้าบ้านมานี่ครับฝนตกนะครับเนี่ยตอนผมได้มาแรกๆนะครับ นี่ฮะ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์โบราณนะครับ นี่พระสมเด็จพิมพ์โบราณของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ฐาน3ชั้นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ ดูเนื้อนะครับเนื้อจะเก่านะครับมีมวลสารอยู่ในเนื้อพระนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ดูท่านั่งนะครับมือจะออกเป็นประสานกัน อย่างนี้นะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับนี่อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นพิมพ์โบราณนะครับดูซุ้มนะครับ พิมพ์นี้ซุ้มจะกลมๆนี่ฮะด้านบนจะกลมๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะ สมเด็จฐาน3ชั้นนะครับติดชัดๆจะมองเห็นใบหูนะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้เดิมรอยเขาเลี่ยมใช้มานะครับเนี่ย อันนี้ก็แกะออกจากใน ตลับที่เลี่ยมนะครับพลาสติกที่เลี่ยมนะครับจะมองเห็นรอยที่เขาเจาะ รูไว้นะครับนี่ฮะ จะมองเห็นรอย ตลับนะครับติดอยู่กับเนื้อพระนะครับเนี่ยเป็นร่องรอย ที่ถอดตลับออกไปนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับเนี่ย พระสมเด็จฐาน3ชั้นองค์นี้จะเป็นปี15นะครับ ออกวัดพระปรางนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จองค์จะค่อนข้างจะหนานะครับนี่ฮะ มีฐานตาวัดพระปรางนะครับนี่ฮะ เป็นปี15นะครับหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็น พระสมเด็จฐาน9ชั้นหูใบสีเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะครับ ที่หลวงพ่อกวยท่านถอดพิมพ์วัดเกศชัยโยนะครับ นี่ฮะ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูแถวที่2นะครับแถวที่2องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จปกโพนะครับเนี่ยปกโพ องค์นี้จะเป็นปกโพขาโต๊ะนะครับ นี่ปกโพอย่างนี้นะครับแล้วนี่มีขาโต๊ะนะครับองค์นี้ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้จะเป็นปกโพย้อยนะครับนี่ ปกโพย้อยฐานล่องนะครับองค์นี้จะเป็นปกโพย้อยฐานล่องปี12นะครับ นี่ฮะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบอย่างนี้นะครับ นี่เป็นรอยเนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับรอยกดรอยปาดเป็นธรรมชาตินะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จของหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์เอวเล็กนะครับเนี่ยเป็นพิมพ์โบราณอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนื้อจะสวยนะครับเนี่ยจะมองเห็นใบหูนะครับเนี่ย เอวอกจะเป็นอกวีเลยนะครับนี่ฮะ ฐาน3ชั้นนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับองค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์โบราณอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับนี่องค์หนึ่งนะครับ พระสมเด็จฐาน3ชั้นหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับนี่ฮะ ดูเนื้อนะครับเนื้อจะเก่านะครับแห้งนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับจะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ท่านั่งสมาธิอย่างนี้นะครับ แขนกลมนะครับองค์นี้ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับนี่ฮะ นี่พระสมเด็จของหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เนี่ยดูฐานชั้นล่าง จะใหญ่หนานะครับชั้นที่2จะโค้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับพิมพ์นี้จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ถ้านั่งสมาธิมือประสานกันอย่างนี้นะครับจะมีกำไลข้อมือนะครับฝั่งนี้นะครับ เนี่ยองค์พระเป็นมิตินะครับเนี่ย พระสมเด็จของหลวงพ่อกวยนะครับท่านใดสนใจนะครับองค์ไหนก็ทักผ่านทางไลน์มาได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับสามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0966731624 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0991841563 นะครับ และฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ